เดินทางมาถึงก็ได้กระแสตอบรับจากน้องๆสปป.ลาวนะครับที่มารอต้อนรับอย่างอบอุ่นอย่างที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ณขณะนี้ เดี๋ยวเมืองทองทีวีของเราจะปล่อยภาพสดๆให้แฟนคลับกิเลนผยองของเราได้ชมกันครับ แม่เรียกว่าน้องๆมาต้อนรับแบบอบอุ่นแบบนี้ทำเอานักเตะกิเลนผยองของเราอมยิ้มกันเลยทีเดียวละครับหลังจากที่ผ่านฟุตบอลชิงถ้วยพระราชทานกหรือแชมเปี้ยนคัพอาจจะล้าบ้างนะครับแต่พอมาเจอการต้อนรับที่น่ารักแบบนี้ทุกคนก็หายเหนื่อยเป็นปลิดทิ้งเลยล่ะครับ
ยิ้มเดินยิ้มตลอดเลย บ่มีข่าวโดนนะ
ไปเวียงจันทร์จัน
หนึ่งสองสาม